โอ้เห็นยังน้อยจานมานี่
โอ้ สวัสดีครับโอ้ยถือกล่องแต่ตอนที่แบบเลอะเทอะหน่อยนะครับผม <laughs> มื้อนี้นะครับผมอึบไก่ครับมื้อนี้อึบไก่นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาถึงขั้นตอนไอ้นี่แล้วครับผมที่ลวกกับแจ่มมาหน่อย
หลวกกับเก็บ
นะครับผมหน้าผมเอามึงครับผม นี่
โอ
มีหมอนะครับโอ้ไข่ลังเน้นๆเลยครับผม
้
เอาลวกเอาดันบนให้นะครับ ห่วยไม่นั่งเลยนี่ กระดูกอ่อนบ่โอ
มีกระดูกแก้ม้น้ำ
อันนี้เป็นแบบบนกระเพราในกับแกมเนาะ
เป็นกับแก้มครับ
เอามาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมอันนี้สิเฮ็ดเป็นไอ้ ลงเพจครั้งแรกเนาะครับผม
แม่นครับ
เอาลงเพจนำกับทางช่อง YouTube นั่นนะครับผมจังไดก็ นี่ครับผมเป็น EP แรกเนาะ
เป็น EP แรกครับผม
แม่นครับผมแบบจับจูเลยครับผมพี่น้องต้มซุกกินเลยนะครับผมเดี๋ยวไปกินอ่างพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละ นี่ครับผมลวกหน่อย เนี่ยลวกไปเริ่มฉ่ำนะครับ
รอ เริ่มฉ่ำให้มันสุกก่อนนะครับผม
แม่นครับให้มันสุกก่อน
โอเค
ครับผม โอ้ กับแกงห้องไปไหนวะ
โอ้ได้การครับ โอ้บีแตก
โอ้ มาเห็ดบีแตกเลยโอ้ยขอพี่น้องเอ้ย
เนี่ยครับ
ห่วยบ่ทันสุกตัวนี่โอ้ยตับเอายังไงก่อนยังไงตัดเดียวหน่อยโอ้ยเสียของเสียของ
บอลสุกตัวนี้ เออ เดี๋ยวของเลยตัว
ไข่ลังข่อยหอมๆคือสิกลายเป็นคมนะครับ
กินกุลุนกุลุน
เดี๋ยวผมวางไข่ลังเอาแซ่แก้วไว้ก่อนเอาแซ่แก้วไว้ก่อน
โอ้ลืมไปตัวนี้
โอ้ย
เหี่ยพ่อไอ้น้อง อีสานบ้านเฮาต้องจวดก่อนครับ
ลูกพี่สั่งกันวะ ลูกพี่สาธิตกับลูกพี่จอนนี่วะ
พี่สาธิตต้องจวดก่อนวัน
อ๋อเห็นกิน
นี่
นี่ครับ
สุกไปละ
สุกแล้วขนาดไปยังสุก
ข้าวลังเป็นเนื้อชื่อหวานหวาน กับแกมทันดีครับ
น้ำลายแตกเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลมวันนี้เมนูยังกลมวันนี้
วันนี้นะครับผมหนึ่งไก่ใต้น้ำนะครับ
โอ
<laughs> บ้รรยากาศแล้วเวียกแล้วงานนะครับอยู่สุ่มไก่เจ้าของเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับนี่กำลังหยิบไว้นะวันนี้จังหน่อย
เหยียบไม้นะครับ
ครับผม
มาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่
กับแจงมาเบิดไปหลายครับเราเบิดไปหลายแล้ว โอ้หลายครับ
<laughs> กำลังได้ที่ โอ้ยเจ๊ฟ้าวเนี่ย
อู้
ในการ เอาเขากันเนาะเหมือนกัน
เดี๋ยวเขากัน
อันนั้นตะเขา
ขวดหัว อึบไก่แบบบานๆเขาเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องอยู่บรรยากาศแบบนี้นะครับบ้านเฮาบ้านเฮา ต้องบ้านเฮาเท่านั้นนะครับ มา เทสดๆให้พ่อแม่พี่น้องด้วยครับผม ไก่แบบบ้านๆนะครับ
เมนูอึบไก่นะครับ
โอ้ ป้าโถ น้ำไหม
น้ำก็เป็นอะไรเลยเฮ้ย
โอ้ ป้าโถ
มันเป็นผงใช้กูเลย
เอ้ยลบลงไปผมเลย
เออ ตักบ่
โคตรหรอโคตรหรอ อึบไก่นะครับผมพอ่ดีมักสดน้ำหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี
มีทั้งคนมักข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับผม
นั่นพิสูจน์ว่า คนว่า เอาเทเลยได้ปะ ไอ้ ว้าย โอเค
ลงมือเลย
เอาแบบสะใจเลย โอ้แสบความพี่น้องเอ้ย
ป๊าบถูกเดี๋ยวล้างขี้หมอยเข้านะครับผมโชว์ของไปก่อน
โอ้ อย่าจังเลือดเธอเลยเฮ้ย กูว่ามันถึงเวลาเบียดก็ได้นี่
โอ้ยบัวอันตรายไปครับผม โอ้โหมันกวดง่ายเหมือนกันมันเกือบเบิ้ลเลย แต่โดนๆเทียสั่งสรรค์กันนะครับ
โอเคควนขึ้นถ้วยๆนะครับพ่อพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง บอกเลยว่านะครับผมแซ่บอีหลีนะ
เรียกว่าเขาเจ้าพอเนี่ย
เอาเขาเจ้าเลยตามมา
นี่เขาไปกันนะ
ห่วยลืมใส่ใบของเขาเลย
โอ้ สดน้ำมา
เอาอย่างสี่เลยครับผม นี่แหละง่ายๆบ้านๆนะครับผม
มาทาน
เป็นไง
เอาเขาเจ้าเขาเดียวจาน
เชฟ เอาข้าวเหนียวมากเลย
เขาเจ้าป่ะ อ่ะยกไว้ข้างล่างอะไร
มา ผมมากินยัง กินข้าวเจ้าป่ะ
เดี๋ยว เขาเจ้า
โอ้สองพี่น้องกินมื้อเพื่อนครับ
เพื่อนครับพ่อก็แม่นี่ต้องแม่ก็พ่อนี่ต้องหุ้งเขานะพ่อหุ้งเขาไอ้พ่อหนึ่งเขาแม่หุ้งเขา
ใบเขาเอาน้ำมันห่อนสดอย่างนี้เลยครับพี่น้องมา
เพื่อนกินกันบ่ได้ หาเมื่อฉีเป็นหมอลงเกี่ยวกู
นี่ก็หอมๆนะครับ เป็นไงเจ้าอ่ะ
เกี่ยวครับฉีเป็นหมอเต็ม โอ้ยกำลัง
มันถืออยู่บ่เลยเดี๋ยวต้องให้พ่อพี่น้องเมืองนะครับผมไม่ขี่มันหมอลงอีหลีอยู่
ในการมาครับผม
โอ้เอาไว้อีสานบ้างไหม
ไว้อีสานพร้อมบ่
แมนไม่นึงแมนดอก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวร่วมกันเด้อครับ
ผมมียังครับผมอันนี้เป็น EP แรกนะครับผมผมจะลงทั้งช่อง YouTube กับเพจนั่นนะครับผม
นี่ครับผมเนี่ยแกมห้อง แบบกวดตั้งไว้ข้างล่างครับ โชว์โลโก้บ่ได้
ปกติไม่ค่อยได้กินไหมครับโดนๆเทียกินนะครับผม เรียกว่ารู้สึกว่าช่วงนี้บ่อยบ่อยแล้ว โอ้ บ่บ่อยไปนะเขาฟ้าหมอล้นแล้วมัน หมอกหูเลยครับผม
นี่
มา นี่นะครับผม
ขอบคุณกันนะครับ
ผักสดนะครับผลไม้ล้างไม้อีแม่เราเตรียมให้นะครับผมอันนี้บรรยากาศกินเขาไม่ใช่นะผมคืออินดี้แล้ว
ในสังเวียนไงครับ <laughs> นี่ครับลูกมหาเฮงอยู่ออกห่างบ่ได้ครับ
อยู่สังเวียนไกล
งาน
โอ้มาถาม
มาทาน
นี่แหละครับผมอันนี้ไหว้แบบไอ้คนไอ้นี่ยังหน่อยครับไหว้แบบผู้ดีอันนี้ไหว้แบบไดเบิร์ดครับผม <laughs> ป้าโถ
เป็นได้จัง
โอ้วานโบก50
เพียงไว้ก่อนนะ พ่อแม่น้องกินของกันครับ
โอ้ เดี๋ยวจองขานี่เลยครับเอาแบบนี้เลยครับ
ครับครับ
บอกเลยว่าไก่ตัวนี้นะครับผม จากการฟังประวัติ ที่ผมไปซื้อมานะครับผม บ่ต่ำกว่า4 ปี <laughs> โอ้ย ผมก็บอกว่าผมอยากได้ไก่ที่แบบหนังดีๆหน่อยนะครับเนื้อหลายๆผมก็ไม่รู้ว่า4 ปีหรอกครับผมก็เลยเนี่ยซื้อไก่มาให้เป็นขั้วให้นะครับ ก็เลยมาต้มแบบบานๆเท่านะครับผม อึบไก่ครับผมบานเท่ากะเพราใส่สีด้วยครับเนี่ยหอมๆนะครับปกติก็ลืมใส่แหละครับพ่อพี่น้อง
การ ลองกินมานี่ครับพ่อแม่น้อง
แต่เอาแบบธรรมชาติบ้านเฮาเลยนะครับง่ายๆนะครับ
ขาไก่นะครับ
เฮ้ยคนละขาเลยผม
คนละขาเลยแล้ว
โอ้
นี่ครับ
ใหญ่ๆเลยครับมากินข้าวอ่างพ่อแม่พี่น้องเด้อเลย
ผมพันไว้ โดยเฉพาะนะครับผม
เฮ็ดไว้โดยเฉพาะเลย
เฮ็ดไว้โดยเฉพาะเลย
ตัดเลยไป โอ้เปื่อยครับ
เบื่อ งามมันอยู่ แก้วห้องไหนครับแก้วห้องไหน ผมอยากแก้วมากของพี่แล้ว
เอาไปไก่กล่องเลยครับน้ำลายแตกเลยครับ
ยอมรับผมติดแจก เอาไปครับไปครับไป ครับแก้ว
อร่อย
แซ่บป่ะอาจารย์ ไก่บ่ต่ำกว่า3 ปี ฟังจากว่าเพิ่นบอกมา
เปื่อยเลยนะครับผมเปื่อยเลยครับ ไก่อันใดกับว่าแซ่บคือยังไก่แบบบานๆเท่านะครับผมไก่บาน
หัวจามึงยกไปเดี๋ยวนี้
ๆฮะ
มึงยกไปเดี๋ยวนี้
เอายกเอาดิ อ๋อ
ว้าย
เอาอุ้ยเริ่มดิ้นครับ
มานี่ เบื่อทายอยู่โดนเว้ย
เฮ้ยแจกข้าว
แจกข้าวก่อน
แต่ผมไม่กินข้าวเนาะ
แม่นนี่ครับพ่อแม่น้องมากินข้าววันแรงครับ แซ่บไปดี
จำจ้องครับ
ว่าวันนี้กินข้าว มากินใบก่อน โอ้ย มาตรฐาน
นี่ ผักจากสวนเนาะครับผม
แม่นครับ
สดๆเลย
หมูนี่ปลูกเองนะครับ สวนหลังบ้าน
เก็บหลังบ้านนะครับผม ผู้เสียมาเยี่ยม
นี่ขาไก่
ทางไหนฟาร์มไก่ผมนะครับตอนนี้กำลังเริ่มต้นนะครับผม ก็ตัวนี้ก็มีคนสอบถามมาเยอะในเรื่องของสายพันธุ์นะครับผมจะได้ก็ขอบคุณสายพันธุ์ของพี่จอนนี่นะครับผมที่ว่า ให้ผมมาเนี่ยผม จากที่ผมเห็นแล้วผมไปอยู่นั่นนะครับผมว่าเลือดคนนี่เลยครับ เป็นไก่ที่เร็วนะครับผมจิตใจดีนะครับบ่ยอมไก่ง่ายๆนะครับผมซึ่งผมได้มา ประมาณ6แม่นะผมเนาะ
แม่นครับ
6แม่แล้วก็ผูตัวนึงค่าตัว150,000นะครับผม
ค่าตัว150,000
นะครับ150,000เลยครับ จากไอที่ให้เราให้ผมมาเนี่ยโอ้บ่ตั้งว่า200,000นะครับผมให้ผมมาตั้งเราตั้งอย่างนะครับผมในผมว่าขอบคุณนายจอนี่นะครับผม
ขอบคุณนายจอห์นนี่นะครับ
แม่นครับผมถ่ายเดี๋ยวมึงคลิปนี้เนาะ
แม่น
ครับผมว่าสายพันธุ์ไอเนี่ยคือตั้งเราให้ผมนะครับตอนนี้ผมก็ขายไปหลายตัวนะครับผมของ ไอ้จอนี่นะครับผม นะครับผมเนาะกินข้าวต่อครับพี่น้องบอกให้ฟัง
ครับ โอ้กำลังแสบเลย นี่ มึงขาเลยพ่อน้องเอ้ย
สุดยอดเลยครับ ที่เด็ดเลย
ขาไก่นะครับ แบนชั่วขาเพิ่นเนี่ยอ่างเพิ่นยังไงนะถ้าเดียวมันอยากเมา
นี่ครับผม
นี่
สิอยากไกลหรืออยากค้นนะครับผมแชทมาได้โอ้ยบอลเล่นไว้
<laughs> เอา
ที่เด็ดเลย
เวทไว้คนละขาโดยเฉพาะเลยในห้อง กิน
หอมละมุนเลยครับพี่น้อง
น้ำเครื่อง
มัน
แน่นๆเนาะโอ้มากดีว่ะเฮ้ยสูตรพี่สาวบ่เนี่ย
สูตรลูกพี่สาธิตครับผมเริ่มบอกว่าต้มไก่
อืม
สูตรในสาธิตครับ เราเป็นคนบอกนะครับว่าเราให้ต้มดูนะครับผมเนี่ยมันต้องตำเครื่อง <laughs> ใส่ผงชูรสเท่าไหร่รสดีเท่าไหร่ น้ำปูน้ำปลานี่ครับผมนี่แหละครับผมก็เลยจำสูตรแล้วมานะครับ
อืมครับ
นี่แล้ว การที่เราเห็ดที่บ่หวังผลอย่างต่างๆนะครับมันเป็นความรู้ของเรานะครับผม
มัน
เรื่องนี้หน่อยเนาะ เราได้อู้แซ่บไปเลยครับสูตรในสาธิตนะครับ
ผลไม้เพียบ <laughs> อีพอแม่มาอยู่เฮียนตั้งแต่ครับอยากได้ลูกอิ่ม ใจยังก็หามาให้
เออ สดน้ำนะ สุดยอดเลยครับ โอ้
อืม
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดมึงคิดฮอดบ้านกะ อย่าว่ากูมาแบนนะครับ นี่ละมันคือแบบบรรยากาศบ้านเฮานะครับผมวิถีชีวิตนะครับ
วิธี
โอ้
แซ่บไปเรีย เนี่ยกัดกันถึงนะครับ
สุดยอดเลยครับ
ส่วนนี้อาจารย์ว่าพันเลิกงานเนาะ
<laughs>
ใช่ผม เลิกงานนะครับ ยังพันเลิก
แมนครับผม TFC มันตามหาเนาะ ตอนนี้เราไปทำงานอยู่เนาะผมเนาะ
แมนครับ เดี๋ยวก็เลิกแล้วเดี๋ยวจงไว้แล้วจังหน่อย เหลือไว้ตั้งหัวไก่นะ <laughs> เฮ้ยมาถามมา
แสบเลย
เบิ้งผักปลูกเองมา เฮ้ยมึงล้างปุ๋ยออกไปเนี่ย ปุ๋ยเมียขี่ไก่เลยเนี่ย
เฮ้ยปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวเหรอ
<laughs> ล้างกาแล้วครับ
เขาเอิ้นปุ๋ยธรรมชาติครับผม
ปุ๋ยธรรมชาตินะ มึงล้างแล้วนะ
แล้ว
<laughs>
ว้าว สุดยอดนะสาว
มึงก็ขาอิ่มเหรอ
นี่นะครับผม ความสุขของ บ้านเฮาเนาะผมเนาะ
แม่นครับ
นะครับอยู่ง่ายๆกินง่าย
กลับมาอยู่บ้าน มาลุยงานของทุกคนก็ต้องสู้ต่อไปครับผมถึงผมจะออกมาแล้วแต่ความรักและเคารพยังรักเคารพและพี่จอห์นนี่เสมอนะครับ
นะ โอ้
หัวใจเงี้ยก็ตามครับพี่ชายคนนี้
หัวใจเงี้ยก็ตามไปดีครับผมมี
ครับ
หัวใจผมลอยเนี่ยผมให้พันเลยครับสำหรับไอ้คนนี้นะครับผม ในไอ้การเรื่องซอยเรือประชาชนหรือว่าการสืบคดีต่างๆนะครับผมเนี่ยเป็นคนขับรถให้ นะครับเบิดมือเบิดขึ้นครับผมไอ้เราจับบ่ได้เราสิบ่กินเขาเลยครับผม อันนี้ก็โอ้ผม ซึ้งใจแห้งนะครับผมซึ้งได้เห็นกับตานะครับผม ถือว่าสุดยอดครับเป็นตำรวจคนถือว่าเป็นของคนประชาชนหรือว่าเฮ็ดเพื่อสังคมโดยแท้นะครับผม จังไดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ไส้คนนี้ของผมนะครับไอ้ในเมื่อคลิปนี้ด้วยอะคมแมนคิดว่าเสมอนะครับผม ถึงตอนนี้สื่อกลางวิวานนะครับไอ้ก็โอ้ยมวนนึกเอาครับ
แม่นครับ ยังคือเอาครับไอ้
แมนครับยัง
เพราะว่าไปอยู่ห่างสนามไกลมันบ่เปิดเนาะโอ้
แมนครับมันก็อุ้ยลำบากเดินทางอะไรเนี่ยผม
ลำบาก
ก็เข้าใจในไอ้ค่าใช้จ่ายของไอ้เนาะค่าใช้จ่ายเราหลายนะครับผมพนักงาน4
แม่น
คนเสียอู้ไม่ต้องแบกรับภาระถ้าเขาใกล้เนี่ยผมไป ซื้อมาอู้บ่ตั้งมาเดือนละ30,000ครับผมใกล้หันผมก็เลยอู้เลิกเลยเห็นใจไอ้นะครับก็เลยขอ ออกมาตั้งเราตั้งฟาร์มเป็นลูกฟาร์มของเราไอ้
แม่นครับ
นะครับผมเข้าใจไอ้นะครับผม นะครับแต่ยี่ห้อก็อบอุ่นดีเหมือนเดิมนะครับบอกว่าผมก็ขึ้นไปยามนะครับผม
เดี๋ยวครับ
สุดยอดเลย
หนังมันแซ่บ จำแก้วลงไปมัน แก้วคนละยี่ห้อครับพ่อแม่น้อง บางคนกินเค็มบางคนกินเปรี้ยวครับ
บางเพื่อนครับ
<laughs> งอกเพื่อน
เคยคนหวย
เป็นคนละถ้วยเดี๋ยวพลิกกันครับ นี่ แซ่บเว้ย
คือเหรอ
มึงขาไก่กูเลย กูเย็ดไปโดยเฉพาะเลยนะ แกกูเข้มตัว
มันหมักจริงๆเหรอ
รู้สึกว่าอาจารย์แม่ เติมนักแล้วนะ
นวดเลยครับ
นวดลึก แซ่บแซ่บ เลยตอนนี้
ฟังกระเสียงหยำแล้วครับแซ่บว่าแซ่บพอแน่นอนเนี่ย
เด้อกินของมาครับไก่สิเมื่อราคานี่
นะครับ อืม
อึบไก่สูตรนี่สูตรพิสาธิตบ่นี่
นะ
โอ้ได้การของเรา มึงเดี๋ยวไปกินอิ่ม กินจนเลื่อมตัวนี้
เรื่องเหรอครับ
โอ้กินหอดว่าความกินหอดสาธิตนำเด้ออ้ายขายเบิ่งคลิปน้องนุ่งอยู่
แม่ครับไอ้สาธิต
เป็นอ้ายที่ผมรักเคารพนอนอยู่ห้องติดกันนะครับแบกเล่าตลอดครับ
แบกแล้วเหรอ
เล่าผมนี่แบบสนิทกัน
สายจวดครับผม
สายจวด มวนมวนน้ำเหล้ายืมเหล้ามีแต่รอยยิ้มนะครับไอ้สาธิต
นะครับ บอกน้องเสมอครับความสุขอยู่ที่ใจ
นาง
ถึงร่างกายไอ้คนนี้สิบ่ค่อยพร้อมนะแต่ว่าไอ้มีความสุขแห้งนะครับผม ที่ได้เห็นกัลยาณมิตรมีความสุขอยู่กับไอ้จังซี่นะครับผมเราเป็นคนเต็มที่เลยครับ
สุดยอดนะครับ
โอ้ถ้าประเภทเรื่องไก่นะผมออกตีเนี่ยโอ้ บ่ต้องพูดถึงครับผม ผมไม่ได้เล่นครับไล่ต้อยอย่างเดียว มวนครับผมไม่ต้องการครับ แต่ออกไฟได้ก็ ไม่ว่าอย่างครับบ่เคยแพ้แล้วครับผม
แม่นเนาะที่ตอนเข้าไปหัน
บ่เคยแพ้แล้วครับ
บ่เคยแพ้จากไฟนะครับ
บ่เคยแพ้ไฟครับ
ตั้งแต่ผมไปอยู่
แม่นครับผม
เกือบ 10 ปีหนึ่งอีก2 เดือนครบปีนี้เนาะเขาออกมาเดือนว่าหัน
แม่น บ่เคยแพ้แล้วครับผม มีแต่ชนะอย่างเดียว ชนะอย่างเดียวครับ บ่ได้ว่าหยังครับหรืออาจจะเป็นความดวงดีก็ได้เนาะ
แม่นครับ
แม่นครับผม แต่ว่า
อาจจะเป็นดวงน้ำล่ะ
แม่นเป็นดวงดีนำ
เพราะผมไปไกลบ่แพ้ที่ไกลไปร่อง10ตรงนี้ครับกลับมาชนะ
แม่นครับผม
ไปร่อง10ร่องเก็บตีกับไข่ยังไงอย่างเงี้ย
แม่นครับลอง10หนึ่งโอ้ ลอง10หนึ่งได้เงินบ่น้อยนะ
พอได้ใส่ ค่านุ่นค่านี่เพิ่นล่ะค่าน้ำค่าไฟ
นะครับ
อืม
อืม อู้แสบเลยครับ
ครับ
ขาเดียวผมมันนิ่มนะครับ
ใกล้สิหมดแล้วของผม อืม เออมื้อหลังเขาต้มคนละขาเด้อกินบ่หมดนี่ <laughs> เดี๋ยวไอ้ FC ของเพิ่นห่อกลับมั้ง
ยังวะ
<laughs>
นะครับเนาะ เพื่อชินฮอดอย่างว่าแบบไม่เยี่ยมมายามนะครับผมยินดีนะครับผมต้อนรับเนาะ หลังสวนผมมีนะครับผม ของหัวกับพร้อมนะครับ ตามมาเลย
บักแตงกับปลูกวิลังสวนผักปลูกวิลังสวนหมดนะครับเนี่ย กล้วยกำลังสิปลูกนะครับ อันนี้ซื้อเขามากินก่อน
นะ กำลังสีใหญ่นะครับ
<laughs>
จากต้นของผม
200ต้นครับ
200ต้นนะครับผม นะครับ ขาเดียวกินน้ำบดได้เลยครับ
เช้าเดี๋ยวอิ่มเลย
สุดยอดเลยครับ ไป โอ้รู้สึกว่าคลิปนี้เขาจะบอกง่ายเหมือนกัน
ยาวดี 17
นะ ป้าถูกขนาดกินเขาเลยพอไม่นอนเอ้ย
เออลงมาเงาผลเบิ่งก็แกแล้วอ้าวคนจังน้อยฮะเดี๋ยวมันหิวเขาน้ำ
<laughs>
ครับคลิปนี้ก็ไม่ยังไงครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามถึงผมจะออกมาแล้วผมยังรักและเคารพสถานที่ที่ผมไปอยู่ทุกๆทีนะครับ สำหรับ FC ก็ขอบคุณ FC นะครับผมที่มี
แม่นครับผม
หรือว่าจะทุกๆคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่เป็นกำลังใจของหมอแบนเสมอนะครับ
แม่น
ก็ขอให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหรือว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามขอให้รุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับ
แม่นครับ
โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับที่นี่ครับโอ้แซ่บไปเลยครับขาไก่นี่กับ ไก่เขาเนี่ย
สุดยอดเลยครับ แซ่บหลาย
โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณ FC กับคลิปนี้เบิ่งยังครับมากินของกันนะครับ
แม่นครับผม
แต่ว่า ช่วงนี้บ่แม่นว่าผมบ่อยากลงคลิปนะครับหลังสวนผมกำลังเฮ็ด เพราะว่าใส่สองมือสองตีนนะครับเฮ็ด <laughs> เพราะว่าประหยัดอยากประหยัดงบนำนะครับใส่มือใส่หยังขุดเอาหมดเฮ็ดเองเอาหมดครับอยู่หลังบ้านถ้า สำหรับร้านต้นไม้ก็กำลังเฮ็ดนะครับถ้าเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวผมอยากสิถ่ายให้เบิ่งในช่อง แม่นว่ากัน
แม่นครับ แล้วก็ถ้าไอคลิปเนี่ยครับไอจอห์นนี่นะครับผมยังมึงไอ้น้องนุ่งสองคนนี้ครับน้องฮักนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ ผมก็คอยไอ้นะครับผมเป็นคนไห้จังซี่นะครับ แล้วก็เป็นคนไห้น้องนะครับผมโดยที่ไม่คิดหยังเลยนะครับผมมูลค่าเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับไอ้คนนี้ให้นะครับผม นะผมก็ขอขอบคุณเนาะ ไอ้ที่ว่าให้ไก่ให้หยังผมนะครับมานะครับโดยที่ไม่คิดเงินกับผมอย่างบาทนะครับผมไปอยังหันกะโอ้ดูแลผมอย่างดีครับ
ครับ ครับ
จนผมแบบเกรงใจเหรอก็เห็นใจทางไอ้น้ำนะครับผมแจ้งได้กะขอขอบคุณหลายๆนะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้นะครับผมก็คือทางช่อง YouTube นี่คือแบบคือใจผมเนี่ยว่าคือแทบจะว่าได้เกือบมาทายนะครับแต่ว่าไอ้ตอนนี้เราก็เป็นคนจังไดน้องก็ต้องทายเพราะว่า FC เป็นหยังสี่เพิ่นยังติดตามน้องอยู่สินะครับผมเราก็เลยให้ช่องนี้มาเลย โดยบ่ได้คิดหยังผมจักบาทเลยนะครับผมจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณ FC ครับผมที่ติดตามทางช่องกลมแบนนะครับหรือว่ายอดวิวเมืองหลายๆนะครับที่ไอ้เจ้านี่เราเมืองให้นะครับเพราะว่าเป็นช่อง ที่เป็นคนมีคนติดตามจังซี่นะครับผมแจ้งได้กะ ขอบคุณหลายๆเลยกะขอไอ้ให้ FC ทางช่องกลมแบนนะครับเพราะว่าน้องกลมแบนสิอยู่ไสนะอยู่ใสนะครับ
ครับ
เว้ยลิ้นรั่วเว้ย <laughs> อยู่ใสนะครับผม
หลายบอกครับ
ก็ขอให้เป็นกำลังใจน้องกลมแบนสี่ไปตลอดเด้อครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตกินต้มไก่ต่อกันครับผม <laughs> ป่ะปิดกล้องกลม
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
กินข้าวครับ